เชิญท่านคณะกรรมการค่ะ
ดูเพลินเลย สวยงามไปหมด ดูเพลินสดสวยเลยล่ะนะฮะชอบฮะ แอบชอบโชว์ <laughs> ไม่ซึ่งจริงๆแล้ว เพลงนี้ชื่อเพลงว่าเกาะในฝัน
เกาะในฝัน ค่ะ
นะฮะเกาะในฝันความยากง่ายก็ระดับกลางๆนะครับไม่
กลางๆไม่ยากมากนักค่ะค่ะ
กลางๆไม่ได้ยากมากเท่าไหร่นะครับแต่สิ่งที่ชอบก็คือดนตรีที่ทำให้เรารู้สึก เพลินไปด้วยเลยล่ะครับกับการร้องนะครับ พูดถึงเสียงร้องกันบ้างนะครับผมพี่หญิงฮะ
ค่ะเสียงร้องน้องเขา
มีความครึ่งโน้ตมากน้อยขนาดไหนครับพี่
คืออัน half note หนูจะไม่ มันยังนิดๆนะคะยังร้องแฟลตไปหน่อยนะคะจริงๆแล้วจริงๆเพลงนี้ไม่ยากเท่าไหร่แต่ต้องฟังดีๆนะคะค่ะเหนื่อยหรือเปล่าหนูต้องเต้นด้วย <laughs> ค่ะ แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยชอบมากเพราะว่าเป็นโชว์ที่น่ารักมากสีสันอะไรอย่างเงี้ยนะคะดูดีดีดูแพงแพงเนาะ
ก็ <laughs>
ค่ะ
ขอถามนักร้องนิดหนึ่งฮะหนูร้องเพลงพระราชนิพนธ์ได้กี่เพลงลูก ใส่ไม้ด้วยใส่ไม้ด้วย
ก็ประมาณ2-3เพลงค่ะเพราะ
ว้าว
ปีที่แล้วก็ร้องเหมือนกัน
ปีที่แล้วมาด้วยปะ
ใช่ค่ะ
ปีที่แล้วมานะ
ค่ะพี่ได้รางวัลไหมคะ
ได้อยู่ค่ะ
ได้
ได้ด้วยใช่ไหมครับผมนะฮะหนูคุณรถแนะนำอย่างนี้นะถ้าเกิดว่าเพลงพระราชนิพนธ์เนี่ยเก็บไว้เป็นสแปร์เยอะๆเมื่อกี้บอกกับทีมก่อนๆไปว่าขอให้ร้องให้ได้สัก10เพลงเป็นอย่างต่ำอะนะเลือกเพลงนี้มาแล้วเนี่ยลองหาเพลงไม่ได้ไปประกวดที่ไหนก็หยิบเพลงพระราชนิพนธ์2
ค่ะ
เดือน1เพลงฝึกแบบนี้ ฝึกซ้ำๆซ้ำๆถ้าคิดว่าตัวเองจะต้องเป็นคนร้องเพลงไม่ได้หมายความว่าจะต้องเอาเพลงพระราชนิพนธ์ไปประกวดที่อื่นนะฮะแต่ว่าเพลงพระราชนิพนธ์ไส้ในของเพลงพระราชนิพนธ์มีความอะไรที่เยอะแยะมากๆที่จะสอนให้เราเป็นนักร้องที่ดีได้ในอนาคตใช่ไหมครับคุณหญิงครับเพราะว่ามันมีความเป็นโครมาติกมีความเป็น
ใช่ค่ะเหมือน ใช่
ครึ่งเสียงเยอะมาก
เหมือนพระเจ้าอยู่หัวจะทรงซ่อนอะไรบางอย่างไว้ในเพลงตลอดให้เรารู้จักช่างสังเกตค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นสัดส่วนของเพลงนะคะหรือโน้ตที่เป็น half note ต่างๆอันนี้ไต่ลงมาครึ่งทีละครึ่งทีละครึ่งไต่ขึ้นไต่ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องสังเกตให้ดีแล้วลองเอาโน้ตมาดูจะรู้เลยว่าทีละครึ่งเสียงเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
ถ้าปีหน้ามาถ้าเกิดว่าได้มาร้องอีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะถามว่าได้กี่เพลงแล้ว นะลูกนะให้ถึง10เพลงแล้วกันแล้วหนูจะเข้าใจว่าในนั้นน่ะจะสอนหนูอีกหลายๆอย่างในเพลงพระราชนิพนธ์ นะฮะขอบคุณมากๆครับผม
คุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเชิญครูพี่โจ้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นโชว์ที่พูดจริงๆแล้วดูเพลินนะครับดูเพลินเสื้อผ้าลงตัวเห็นเลยว่ามันมี โชว์นี้มันโชว์เป็นเรื่องราวว่ามาเจอเกาะเกาะหนึ่งใช่ป่ะ ที่หนูนะก็มาเจอเนี่ยคุณแม่บ้านทั้งหลายแหล่พวกแม่บ้านทำผ้าปาเต๊ะผ้าอะไรก็ไม่รู้แหละทอแม่บ้านทั้งหลายแหล่ที่ สวยเลยนะครับเสื้อผ้าแดนกระโปรงแดนเซอร์สวยมากพริ้วมากลงตัวมากนะครับแล้วก็ combination ระหว่างนักร้องกับนักเต้นเนี่ยไปด้วยกันได้อย่างดีนะครับ ไม่ติอะไรแต่ขอแนะนำ <coughs> เนื่องจากว่า เรามีบาร์ ตากผ้าเนี่ย ต้องใช้บาร์ให้เป็นประโยชน์มากกว่านี้ใช่ไหมครับจะเกี่ยวขาจะอะไรขาก็แล้วแต่อันสุดท้ายเนี่ยหนูใช้บาร์ถูกต้องนะครับแต่ว่า เมื่อขาพาดบาร์หลังต้องตรง อย่าเทตัวตามไปกับบาร์เพราะบาร์มันมีหน้าที่ทำให้ figure เราตรง เข้าใจไหมครับทำให้สัดส่วนนักเต้นที่ดีมันต้องเริ่มจากบาร์นั้นอย่าไปเทตัวตามบาร์บาร์คือที่จะให้เรา lean ตัวไปแต่ว่าหลังเราต้องตรงเสมอในตอนจบนะครับอันนี้แนะนำเพราะว่า จะได้ใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ พี่ว่ามันสวยงามมากแต่จะให้มัน Impact กว่านี้นะอันนี้แนะนำคือเริ่มจากเป็นระบำกิจกรรมก่อนยังไม่เป็น celebration เพราะขึ้นต้นหนูเต้นแบบเป็นเฉลิมฉลองแล้วไงพอเฉลิมฉลองหลังเนี่ยมันก็เลยคล้ายๆกับว่าแทนที่มันจะพุ่งขึ้นไปอีกมันก็เลยรู้สึกเอ้ยเราเห็นตรงนี้มาแล้วมันก็เลยไม่แต่ว่าหนูสร้างเรื่องว่าตั้งแต่ย้อมผ้าเก็บผ้าทำถังอะไรเนี่ยแล้วจากนี้ปุ๊บมันปุ๊บตอนที่มันเริ่ม Impact จากผ้าขาวเป็นผ้าลายนะผ้ามัดย้อมเนี่ยอันเนี้ยมันจะได้ถ้ามันจะสอดคล้องกับตอนต้นว่าหนูต้องเริ่มจากการทำกิจกรรมอะไรกันมาก่อนแล้วพอมันได้ปังพอนี่เขาเปลี่ยนชุดเป็นนี่แล้วหนู celebrate เลยคราวนี้โอ้โหคราวนี้มันจะ Impact มันจะตู้มากเข้าใจไหมครับมันจะทำให้ทุกคนโอ้โหแม่บ้านสมองไวพวกนี้เก่งมากๆทำให้มันเกิดสีสันนี้พอเราเริ่มโชว์ใหญ่ปังเข้าไปแล้วเนี่ยไอ้ตรงนี้มันก็เลยคล้ายๆกับมันก็เลยเป็นรองแต่ไม่ใช่ว่าไม่เด่นมันเด่นใช่ว่าหนูมีบาร์มีเบอร์เข้ามาอีกถึงแนะนำว่าเราต้องใช้บาร์ให้เป็นประโยชน์เพราะว่ามันจะช่วยให้รู้สึกว่าถ้าเราเต้นแรงเนี่ยต้นไอ้บาร์นี้มามันจะ support ระบำให้มันดูยิ่งใหญ่ขึ้นไปอันนี้เป็นข้อแนะนำไม่ได้อยู่ในคะแนนเพราะคะแนนให้ไปแล้วนะครับ มันดีจริงๆแล้วมันดีนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสำหรับทีมนี้ค่ะไปได้มีโอกาสเจอในรอบชิงภาคตะวันออกค่ะในตอนที่ได้มีการ COMMENT มาซึ่งจะมีเรื่องของรายละเอียดของฉากอะไรบางอย่าง หลายๆทีมเราจะเห็นค่ะว่ามีการนำนกซึ่งเป็นนกที่เรา ช้อปปิ้งกันตามออนไลน์หรืออะไรซึ่งจะเป็นนกที่หน้าตาเหมือนกันหมดเลยทีมนี้เช่นเดียวกันแต่ในวันนั้นน้องได้รับคำ COMMENT จริงๆมีการได้รับการ COMMENT หลายๆอย่างอะไรเงี้ยเขาก็พยายามปรับอันนี้ไม่เกี่ยวกับคะแนนทุกอย่างนะคะอันนี้พี่แชร์กับทุกๆคนแล้วก็อย่างนกอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นนกที่เหมือนคล้ายๆกับเป็นถ้าเป็นตัวเดิมมันจะเป็นนกอะไรนกเหยี่ยวไหม นกเหยี่ยวใช่ไหมนกเหยี่ยวซึ่งแบบบรรยากาศคือท่านอาจารย์บอกว่าถ้าจะเป็นอย่างนี้จะต้องเป็นนกนางนวล ใช่ไหมคะ นางนวลน้องก็ไปติดปีกนกมาอะไรมา เพราะฉะนั้นอย่างเช่น วันนี้เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าน้องได้มีการปรับในสิ่งที่ทำดีอยู่แล้ว แล้วก็นำเอาสิ่งที่ท่านอาจารย์ทั้งหมด ได้เน้นได้ขยี้ได้ไปใช้ ไปได้อีกไกลนะคะ เพราะฉะนั้นก็คงความดีกันไว้นะคะ โอเคค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆด้วยนะคะ มันจะเป็น detail เล็กๆน้อยๆทีมอื่นทำได้เช่นเดียวกันนำทุก
ขอบคุณค่ะ
COMMENT ของอาจารย์ไปใช้ มันเป็น detail เล็กๆ ซึ่งบางทีเป็น detail ให้กับทีมอื่น แต่ detail ทีมนี้หรือว่าใครก็แล้วแต่ถ้ามีอุ๊ยเรากำลังจะไปทำอยู่ในอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่อยู่ในฉากของเรามันกลมกลืนไหมมันตีความหมายยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่าลืมต้องมีการตีโจทย์กันให้ได้ด้วยนะคะ